นะครับภารกิจที่สามร้อยเจ็ดและสามร้อยแปดนั่นเอง แล้วก็จะมีสามร้อยเก้า สามร้อยสิบนะครับผมที่รอเราอยู่แต่ว่าเราไปสามร้อยเจ็ด สามร้อยแปดก่อนเดี๋ยวเราเล่นภารกิจให้จบนะครับแล้วค่อยไปไล่ทำไม่อัพไม่ซื้อไม่สกินเนื้อเรื่องแล้วก็ไม่รู้จักจบตายเนาะเอาสามร้อยเจ็ดว่ามาภารกิจที่สามร้อยเจ็ดนะครับเอาชีวิตรอดจนกว่าพระอาทิตย์จะตกนะครับเจอกับ แม่ทัพรัตหน้านะครับผมแล้วเราก็จะสู้กับ tier สี่ Borderland Flame Feeder ครับ skin ไฟ skin ลาวานั่นเองมี barricade กั้นกลางสาม barricade นะครับแล้วก็ control unit ได้ทุกรูปแบบเล่นแบบ insane ไม่อัพไม่ซื้อไม่สกินก่อนถ้าแพ้ค่อยว่ากันแล้วผมอยู่รอดจนถึงพระอาทิตย์ตกดิน มีพระราชามาด้วยเอ่อพระราชาของเราคิงซาเล็กนั่นเองนะครับอืมเดี๋ยวเรารีบเอาจอมเวทออกมาก่อนแล้วกันนะครับผมมันจะมีรั้วอยู่สามรั้วนะครับข้อควรระวังก็คือพระราชาห้ามไปตี unit ฝั่งเขาเด็ดขาดเพราะว่าฝั่งเขานี่เป็น Borderland Flame Feeder นะครับ skin ไฟมันสะท้อน damage นะครับถ้าพระราชาโดนสะท้อน damage ไปเรื่อยพระองค์ก็อาจจะเลือดหมดแล้วเราก็แพ้ได้นั่นเองนะคิงซาเล็กนี้คุณสมบัติพิเศษก็คือตีแรงมากแต่ว่าถ้าเกิดเลือดหมดคือเราแพ้ทันทีอ่ะโอเคครับอย่าบ่นไม่เป็นไรเขาอะไรมาให้เราเล่นเราก็ต้องเล่นนะครับมันคือภารกิจที่เราต้องผ่านไปให้ได้พระราชาตอนนี้พี่ยามสั่งให้ไปตีรั้วก่อนเอารั้วแรกให้แตกก่อนนะครับแล้วสิ่งที่พี่ยามจะเอามาเป็นระดับถัดมาก็คือจอมเวทโอเคตีบึ้มไปก่อนรั้วสองเอาให้แตกด้วยเอาให้แตกยันรั้วสองเลยครับเราตีแรงมากนะ spearton สามตัวตีสู้พระราชาเราคนเดียวไม่ได้นะครับให้พระราชาตีเองเลยครับแตกยังครับโอ้ใกล้ละใกล้ละโอเคแล้วถอยกลับมา ส่งจอมเวทเราไป จอมเวทคนที่สองมาพี่ยามก็ไม่แน่ใจว่าจอมเวทคนนี้เราจะมีชีวิตรอดกลับมานะ โอ้โหรั้ว เลือดหายไปครึ่งนึงแล้วครับโอเค ค่อยๆต่อต่อเข้าไปก่อนครับมากันเพียบครับ อือหือ ถอยดีกว่าครับ เอาไม่อยู่แน่โอเคถอยกลับบ้านเลยเงินน่าจะพอสร้างจอมเวทคนที่สองได้บึ้มหายไปก่อนแล้วก็บึ้มให้หายไปอีกหายไปอีกโอเคครับแล้วก็บึ้มโอเค เอาพวกมินเนี่ยนตีก็ได้ครับ พระราชาไม่ต้องโอเคเรามีจอมเวทกี่คนสามนะครับปู่เขามากันอีกแล้วครับมากันเบิ่มเบิ่มมากันเพียบๆเขามีจอมเวทด้วยเหรอ จอมเวทน่าจะเพิ่งมานะครับเพราะฉะนั้นเราเอานักธนูก่อนโอเคอุ้ยจอมเวทเอ้ยไม่ใช่ เออพระราชาอย่าเพิ่งเป็นอะไรถอยก่อนถอยก่อนพระราชาเอาล่ะบึ้มเวทใส่จอมเวทโอเคครับ ไปเอาจอมเวทก่อนดีกว่าอย่ามาไอ้นี่เวทใส่เราเยี่ยมครับถอยก่อนครับผมพี่ก็มากันเยอะตั้งรับช่วยพระราชาด้วยเออเยี่ยมไหวกันไหมเนี่ยเราเนี่ยไหวไหม โอ้โห รับศึกมีเนี่ยรับศึกเออนั่นแหละมีเนี่ยรับศึกก่อน แล้วก็เอา เวทบึ้มเข้าไป ยังยังไม่ตายครับ ฝั่งนู้นก็อาอาชิดอนอีกสอง ออกมาตั้งรับได้เราเหลือใครบ้างเนี่ยโอ้โหเขามาเป็นซอสวาดอีกแล้วเราต้องค่อยๆเคลียร์ซอสวาดนะครับบึ้มไปก่อนพระราชาอย่าเปรี้ยวครับพระองค์ทรงพระเปรี้ยวอีกแล้ว ไปตีเขาเลือดจะหมดนั่นน่ะเดี๋ยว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 ไม่เอาละตอนนี้ไม่เอาละพระราชาพระราชาพระองค์อยู่ตรงนี้เลยแต่พระราชาท่านท่านก็ไอ้นี่นะฮิวเลือดตัวเองได้นะครับนิดหน่อยนิดหน่อยทีละสิบละสิบก็คล้ายๆกับซอสวาดเราจะไม่บังคับใครแล้วครับเราจะบังคับพระราชาอย่างเดียวพระองค์นี้ทรงพระโหดพระเถื่อนเหลือเกินครับ อ่าบึ้มเวสใส่บึ้มโอเคพระราชา คิงสเนกถอย เออนั่นแหละอยู่หลังอยู่หลังจอมเวทไว้ด้วยไม่ต้องไปแทง เออนั่นแหละยันหน้าบ้านครับพระราชานี่สั่งกลับบ้านได้ไหมเนี่ยน่าจะไม่ได้สั่งกลับบ้านแล้วล่ะครับถ้าเป็นแบบนี้ เราก็ยันอยู่หน้าบ้านตรงนี้แหละเราไม่ต้องบังคับก็ได้ขอแค่พระราชาไม่ตายเออนั่นแหละยักษ์ก็โดนโจมตีไป มินน้องมินเนี่ยนก็ ถอยบ้างก็ได้นะทางฝั่งบ้านเราเกิดอะไรขึ้นบ้างก็ไม่รู้นะแต่ว่าน่าจะมีจอเวทกำลังมาคนหนึ่งนั่นไงมาละมินเนี่ยนเขามาแล้วนะครับถอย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 แล้วก็สั่งโจมตี บึ้ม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 เออนั่นแหละ ถอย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  โอ้โหมีตายไปครับ มีตายไปบ้างครับแล้วเราจะไหวไหมครับเนี่ย โอ้โห สู้สู้ดูดูดูเลือดดูเลือดเราดูเลือดเราโอ้โหไม่ไหวแล้วครับ สู้ไม่ได้ครับผม อือสงสัยต้องอัพมาละ เฮ้ยต้องอัพจริงๆใช่ไหมเนี่ยจริงๆอัพจอมเวทก็พอนะอัตราขุดทองหมวกแล้วก็รูปปั้นโอเคครับแค่นี้ก็พอ ไม่ต้องใช้ skin พระราชาไปตีป้อมแรกป้อมสองนะครับแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะรีบเอาเป็น จอมเวทออกมานั่นเองเนาะคราวนี้เราเก็บแร่ได้ไวขึ้นแล้วนะไวมากอะบอกเลย stick war เก็บแร่ครับอ่าตอนนี้ก็พระราชาเราก็เริ่มตีรั้วแรกนะครับปล่อยให้พระองค์ตีไปก่อนแล้วกันนะส่วนเราก็เตรียมสร้างจอมเวทนะครับจอมเวทอัพเต็มมานั่นเอง ถ้าจอมเวทอัพเต็มนี้ก็สบายใจได้นะครับตีแรงมาก พระราชาเริ่มตีรั้วสอง แล้วเราก็เตรียมสร้างจอมเวทคนที่สองครับเพราะว่าคนแรกใกล้ออกมาละเงินก็เร็วอยู่ไม่เร็วอยู่หรอกเร็วมาก เฮ้ยจอมเฮ้ยพระราชาเหนื่อยแล้วโอเคตีแค่นี้พอเก็บแร่ต่อไป สร้างจอมเวทคนที่สองแล้วเราก็เอาจอมเวทไปเลยครับเดินไปอย่างไวไปรอเจ้า นี่ไงสเปียร์ตอนเข้ามาตีบ้านละบึ้มร้อยหกสิบสามบึ้มทะลุรั้วสองร้อยสิบเจ็ดไอ้สองร้อยสิบเจ็ดที่ขึ้นนี่คือรั้วนะเลือดรั้วนะครับ เราบึ้มไปโดนรั้วด้วยเหรอเนี่ยเออหายเรียบร้อยอัพมานี่ก็จะง่ายนะ มันโกงไปไหมเนี่ยหมายถึงเราเนี่ยโกงไปไหม บึ้มหายร้อยหกสิบสาม damage เดี๋ยวเขาก็มาครับ คราวนี้เราไม่ต้องรับในบ้านเลยนะเนี่ยยืนเฉยๆนี่ก็น่าจะไหวนะครับ แต่ไหนๆก็ไหนๆละเอาออกไปตั้งรับแทนเอ่อคนเก็บแร่ดีกว่าครับเดี๋ยวคนเก็บแร่โดน damage นะครับ เราไม่ต้องการให้คนเก็บแร่โดน damage ใดๆทั้งสิ้น แล้วก็ บึ้มทิ้งบึ้มหายโอเค ยังไงครับยังไงครับฝั่งโน้นครับ ยังไงครับหายไปอีกครับระเบิดหนึ่งครั้งตายสามตัวครับถ้าเป็นซอสวาดพระราชาใจเย็นครับพระองค์ อย่าทรงเปรี้ยว เราไปเอาจอมเวทเขาดีกว่าครับ สร้างปัญหาให้เราเหลือเกิน โอเคร้อยหกสิบสามหายไป ยังไม่หายนี่นะ บึ้มหายไปโอเค ยันหน้าบ้านดีกว่าครับ minion อย่างเยอะโอ้โห เพียบบึ้มไปก่อนเอ้ยพระราชาคราวนี้ดีครับพระราชายืนอยู่หลังจอมเวทครับ ถือว่าเป็นอะไรที่ดีนะครับโอ้พออัพมาคราวนี้เลยสู้ง่ายเลยครับสู้ง่ายเกินไงประเด็นทองเราไวไงครับถ้าทองเราไวทุกอย่างมันก็โอเคหมดมากันแล้วครับคราวนี้เป็นบรรดาซอสบาททั้งหลายไม่ต้องครับ พระราชาไม่ต้องเลยครับผมพระองค์ตีเขาทีหนึ่งนี่เลือดพระองค์ไหลเป็นน้ำเลยครับพระราชาเอาชีวิตรอดนะครับผมภารกิจนี้มาแล้วครับคราวนี้เป็นนักธนู เราก็ไหวอยู่นะ เพราะว่านักธนูเวลาโดนติดตัวปุ๊บก็ไม่สามารถยิงธนูได้ครับมันเป็นบั๊ก ไม่หาอะไรมาแทงก่อนเลยเพื่อนมาแต่นักธนูก็เสร็จสิครับผม wave ถัดไปน่าจะเป็นพวกซอสวาดและนักธนูประมาณผสมผสมกันนะครับถ้าพยายามจำไม่ผิดนะอ๋อไม่ใช่คราวนี้เกือบจะเป็น wave สุดท้ายแล้วนะถ้าเป็นตัวนี้มานะครับเซตนี้มานะ เพราะว่าเซตต่อไปจะเป็น King General รัตหน้ามาแล้ว เออเมื่อไหร่จะไปบึ้มเวทเรามัวแต่ปล่อย minion กันอยู่ได้นะครับ เออบึ้มกันเข้าไปครับโอ้แต่แค่ minion ก็ก็น่าจะสู้ได้แล้วล่ะนะคนยักษ์ทำอะไรไม่ได้เลยครับโอ้แตกต่างจากตอนที่ไม่อัพ ไม่ซื้อไม่สกินมากนะคราวนี้เลยเล่นง่ายมากครับเงินทองนี่โอ้โหเก็บเงินทองเกือบหมดทองเกือบหมดอะ อะไรกันเนี่ยอ่าดีแล้วล่ะดีแล้วล่ะ General รัตหน้ามาแล้วครับผม แม่ทัพรัตหน้าดูซิว่าคราวนี้จะเป็นยังไงเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพระราชาอย่าไปอย่าไปโอ้โห minion เพียบมากครับเยอะมากแม่ทัพรัตหน้าอยู่ไหนครับอ๋ออยู่ตรงนู้นอย่างอย่างอย่างกระเด็นออกนอกรั้วอยู่ครับอ่าโจมตีเข้าไปโอ้โห minion โจมตีทีละสิบสี่ครับโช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 มีกันสักสิบยี่สิบตัวก็สองร้อยกว่าร้อยกว่าสองร้อยกว่านั้นน่ะทำอะไรเราไม่ได้แล้วครับแม่ทัพรัตหน้า โอเคพี่อาร์มบังคับจอมเวทไปบึ้มด้วยดีกว่านะครับจะได้สบายสบายร้อยหกสิบสาม damage คือไม่ต้องมี minion ก็ได้แล้วนะถ้าเอาจริงๆนะถ้าจะแรงขนาดนี้นะครับ โอเคจบก็ใช้เวลาประมาณหกนาทีห้าสิบเก้าวินาทีนะก็เจ็ดนาทีนั่นแหละเนาะสามศูนย์เจ็ดผ่านต่อไปสามศูนย์แปดนะครับภารกิจที่สามร้อยแปดนะครับเจอกับ tier สอง Undead Thief นะครับแล้วก็เราจะต้องเจอกับ Undead Pummeler นะครับในเวลา สองจุดห้า นาทีนับถอยหลัง สองจุดห้า นาทีนั่นเองนะครับ Undead Pummeler จะมาเล่นแบบไม่เอาไม่ซื้อไม่สกินก่อนนะครับถ้าเป็นทำลายรูปปั้นใช่ไหมพี่อามว่าเราก็น่าจะจุกได้นะครับเดี๋ยวเราไปลองจุกกันก่อนดูว่าจะเป็นยังไงเขามาเป็น spearton ก่อนเลยนะครับ ไม่มีปัญหาอยู่ละประเด็นคือเวลาคนเก็บแร่เขาตายอ่ะมันจะไปเกิดมาเป็นผีเดินนะครับผีผุดผีผุด มันจะเกิดเป็น dead เออเป็นซอมบี้ซึ่งก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรเดี๋ยวพี่อาร์มก็จะเอาเป็นเอาเป็นคนเก็บแร่ให้ครบๆก่อนจริงๆมันไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอกนะครับภารกิจอะไรแบบนี้เนี่ยเราจุกได้ถ้าจุกได้ก็โอเคอยู่ อ่านะหายไปแล้วหนึ่งครับหวดหน้าไปก่อนหันหลังกรรมการได้ทันไม่ทันครับเอาล่ะเขาน่าจะบุกเรามาเลยมั้งไม่บุกด้วยครับดีแล้วครับฝั่งเราก็จะเอาเป็นจอมเวทนะครับ หวดไปโดนคนเก็บแร่เต็มๆหวดไปอีกหนึ่งทีร้อยยี่สิบเดี๋ยวไอ้ข้างบนไอ้ตัวที่เลือดไม่ไม่เต็มเดี๋ยวเราไปหาจังหวะโจมตีเขาอีกทีหนึ่งนะครับจอมเวทมาอีกคนนึงโอ้โห Undead Pummeler ครับพี่อาร์มควรทำยังไงครับ เราควร เราควรจุกต่อไปครับผม นั่นแหละจู้แบบนี้ก็ได้นะครับ ให้เขาไปตีฝั่งนู้นครับ มาเนี่ยตีเราเนี่ยเออนั่นแหละแล้วเราก็หมุนกลับมาแบบนี้ อันเดดพอเมื่อเอ้าก็โดดเต็มๆเข้าไปสิครับผม เอ่อฝั่งนู้นว่าไงครับเรามีจอมเวทเยอะนะเพื่อนโอ้เขาไม่กลัวเราเลยครับเยอะใช่ไหมเขาบอกเยอะขนาดไหนเยอะปันไหนเยอะปันไหนเขาก็จะบุกใส่เราครับ ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ไม่ว่ายังไงก็แล้วแต่ เราจะไหวไหมเนี่ย ไหวไม่ไหวไม่รู้ลองก่อนถอยกลับบ้านก่อนครับอาจจะไม่ไหวก็ได้ มินเนี่ยนมาจูครับพี่เขาจะหลงกลเราไหมครับหลงครับผมพี่เขาหลงกลครับเฮ้ย มานี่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 ต้องรอให้เขากลับมานะครับ อันเดดพอมเมอร์เลอร์ ไม่กลับครับพี่ก็ไม่กลับไม่กลับใช่ไหมไม่กลับก็ต้องลุยแล้วล่ะครับนาทีนี้ บึ้มไปก่อน บ้านจะแตกนะเนี่ย บึ้มหายไม่หายด้วยแล้วเมื่อไหร่อเดดพอมเมอร์เลอร์จะตายครับ ใกล้ตายหรือยังครับใกล้ละใกล้ละ ป้อมเราก็ใกล้เหมือนกันนะก็โชคดีที่มีมินเนี่ยนรับศึกให้เรานะครับโอเคโอเคไหมมันเกิดมาเป็นผียักษ์อีกอื้อตายไปไม่ตายอีกกลายเป็นผีคานยักษ์อีกโอ้อะไรกันนะกันนะ เอาล่ะทีนี้จอมเวทเรามีสี่คนแล้วเราก็มีคนเก็บแร่หนึ่งสองสามหกเพิ่มมาอีกสองเป็นแปดลุยเลยครับผมนาทีนี้สร้างจอมเวทมาเพิ่มอีกครับจอมเวทอย่างเดียวไม่ต้องอะไรบึ้มไปก่อนพ่อสอนไว้ บึ้มอีกทีนึงเมื่อไหร่จะได้นักธนูเขาครับโอ้ได้แล้วครับนักธนูกลับบ้านครับอีกหนึ่งทีต้องโดนไม่โดนใครเลยเอ้ยโดนอยู่ได้ได้เขากลับมาตั้งรับเราก็ไปบุกกันใหม่ครับจอมเวทอีกคนหนึ่งมาครับเราเอาจอมเวทล้นล้น เราต้องการนักธนูต้องการ คนเก็บแร่อะไรก็ได้เขาจะให้เราไหมครับ ให้ไม่ให้ไม่รู้เอานักธนูไปก่อนจากนั้นก็เอาคนเก็บแร่ให้ได้สักคนหนึ่ง อืมนั่นแหละเริ่มบึ้มรั้วดีกว่านั่นแหละครับใกล้ละใกล้ละ ถอยกลับมานิดนึงมีมาเป็นคนยักษ์นะครับไม่ต้องถอยก็ได้เรามีจอมเวทตั้งเยอะ บึ้มคาบ้านเขาเรียกบึ้มคาบ้าน เป็นยังไงครับบึ้มคาบ้านเอาให้คาป้อมไปเลยแชร์ damage ใช่ไหมบึ้มบ้านก็ได้ไม่ต้องบึ้มคนเอาแบบว่า ป้อมเลือดไหลเป็นน้ำแบบนี้โอเคจบเจ็ดนาทียี่สิบเจ็ดวินาทีก็เป็นภารกิจที่สนุกอยู่นะครับ วี เอส อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะเผชิญหน้ากับ อเดตพอมเมอร์เลอร์นะ โอเคสามศูนย์แปดผ่านเหลือสามศูนย์เก้า สามหนึ่งศูนย์เล่นกันต่อใน อี พี หน้าเนาะสำหรับวันนี้พี่อาร์ม CatZGamer และเกม Stick War Legacy ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ
ดูแลถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม